ค่ะพี่น้องเวลาแป้งก่อตัวแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็กวนกวนให้มันได้ให้มันได้ค่ะกวนให้มันได้ พี่น้องถ้ากวนเฮากวนบ่ได้มันก็สิแบบ แป้งข้าวละซองเฮาก็สิบ่เป็นตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เวลาเฮานี่นี่ยังบ่ทันได้ได้ค่ะยังบ่ทันได้พอนี่ค่ะพี่น้อง นี่เฮาใส่น้ำพอแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาใส่น้ำพอแล้วเฮาก็สิกวนไปเรื่อยๆกวนให้ตัวแป้งให้แป้งมันเนียนเพิ่นติดกันคันเวลาเพิ่นสิเป็นตัวเวลาเฮายกขึ้นจั่งซี้มันก็สิเป็นติดกันเป็นเส้นค่ะอันนี้มันยังขาดอยู่นี่ยังเป็นยังบ่ทันได้เป็นตัวเฮายังบ่ทันได้ได้แป้งค่ะพี่น้อง บัดนี้เอาเดี๋ยวยายจ๋าสิพามาตามมาเบิ่งแป้งกวนน้ำให้เป็นตัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กวนน้ำให้เป็นโตค่ะพี่น้องเฮาต้องกวนไปทางเดียวกันจั่งซี้นี่ค่ะมันค่อยสิเป็นโตลอดช่องให้เฮา นี่โตมันค่อยสิบ่ขาดเนาะพี่น้องเนาะ ในเมื่อใส่น้ำพอแล้วค่ะพี่น้องนี่ก็สิกวนให้มันได้ให้แป้งมันสุก ถ้าเวลาแป้งสุกเพิ่นก็สิเป็นไสเนาะค่ะเนาะใสตัวเหลี่ยมเวลาเฮ็ดเป็นตัวออกมากับตัวก็สิเหลี่ยมสวยงามค่ะพี่น้อง นี่เอาเฮาตามมาเบิ่งนำกันบัดตอนมันเสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า ลอดช่องลอดช่องไทย สีขาวจ้า ผสมกันกับสี ใบเตยจ้า ลอดช่องไทยจ้าสิเอาไปหาน้องสาวมื้ออื่น นี่ค่ะ ออเดอร์พร้อมเรียบร้อยจ้า ยี่สิบสี่ชุดจ้า ออเดอร์เรียบร้อยออเดอร์เรียบร้อย ค่ะ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดมาติดตามรับชม คลิปทำลอดช่องของยายจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ เพราะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องชมไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะลอดช่องสำหรับพรุ่งนี้ ดูน้ำหวานน้ำกะทิเต็มหม้อเลย น้ำกะทิน้ำหวานข้นๆ น้ำตาลปี๊บ ใบเตยด้วยค่ะ